สวัสดีครับพบกับร้านเบิร์นจัดทรงนะครับ วันนี้นูโวพร้อมขายหนึ่งคันนะครับ คันนี้รถปั้นใหม่ทั้งคันเลยนะครับ คันนี้เจ้าของเก่าหมดไปเจ็ดหมื่นกว่าบาทเลย คันนี้ครับเดี๋ยวมาบอกรายละเอียดให้ฟังนะครับ ก็คันนี้ก็จะมีชุดสีแท้นะครับ ชุดสีแท้ ชุดสีสวยเลยครับ ไม่มีรอยล้มเลยครับ ชุดสีแท้ ปั๊มบนอาร์ดีลีนแท้ซ้ายขวานะครับ ขวาแอม ประกับ อาร์ เอ็ม สวิตช์สตาร์ทโดมิโน ไมเบิร์กนะครับทำไปวิ่งประมาณ สี่ร้อยกว่าโลครับ แล้วก็จอดยาวเลยครับ จอดเก็บไว้นานเลย ความเร็วขึ้น เกียร์น้ำมันขึ้น ไฟลงไฟเลี้ยวติดหมดนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ฮันนี่เวลใช้งานได้ครบสตาร์ทฝั่งนี้นะครับ อันนี้เป็น off run ฝั่งนี้ ชิ้นดำแท้เบิกนะครับ สภาพสวย ดำๆสีเดิมนะครับ ไม่ได้ทำสี ชุดหน้าฟีโน่แท้นะครับ ปั๊มล่างปักข้างแท้นะครับ สาย เอช วาย บี แท้ แล้วก็มีจาน มีจานนะครับ มีจานไส้ทอง แล้วก็ล้อเขียวดุมหน้าเบิกซี่ขึ้นใหม่หน้าหลังนะครับ ยางหน้าสองร้อยสายทงสายถักสวยนะครับ น็อตเฟืองทั้งคันเลย ก็จะมีท่อ เป็นท่อแต่งนะครับ ท่อทรง เอ็ม เอ็กซ์ แต่ง แล้วก็ครอบท่อไดสีเบิกใหม่นะครับ เป็นงานงานแพงนะครับ สวย รถไล่น็อตทั้งคัน อาร์มเจาะดุมหลังเจาะนะครับ โช้คหลัง ชุดบำบัดครบ พักเท้า สวยๆเลย ไล่น็อตหมดแล้วนะครับ ชิ้นดำสวยๆทุกชิ้น ครอบแข้งครบหมด ขาตั้งชุบนะครับ มือลิงแต่ง รถเก็บรายละเอียดมาดีนะครับ โครงโครงข้างในเรียบร้อยสวยหมดนะครับ ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวตามให้ฟังนะครับ คันนี้รถลูกห้าสี่นะครับ ห้าสี่ชักสาม รถมีกล่องแต่งใบหนึ่งนะครับ เครื่องขับสนุกนะครับ ขับดีนะครับ เติมเก้าห้าขับสนุก เครื่องโอเคเลยครับ ไม่ดงไม่ดังไม่ควันนะครับ น้ำมันเครื่องไม่ขาดนะครับผม เข้าเหวี่ยงไม่ดัง ก้านไม่ดัง ครบหมดครับ รถไล่คงไล่ข้างเรียบร้อยแล้วครับ ระบบไฟใช้งานได้ครบนะครับ ไฟหน้าติดนะครับ เปิดปิดได้นะครับ ล็อกไฟได้นะครับ ต่ำสูงใช้งานได้นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดนะครับ แต่ดังนะครับ สวิตช์ off run ใช้งานได้หมดนะครับ รถบิดติดมือนะครับ ตามนี้ครับผม สวัสดีครับ